คุณอุ่นน่ะก็เลยต้องคอยจ่ายเงินให้อยู่เรื่อยๆแม่พลอยกับฉันเนี่ยนะถือว่าเกิดมามีกรรม มีพี่ชายร่วมท้องกับเขาอยู่คนละคน ก็เอาเป็นที่พึ่งไม่ได้ ตอนนี้เจ้าคุณพ่อท่านยังอยู่ ก็ยังไม่เป็นไรแต่ถ้าสิ้นบุญเจ้าคุณพ่อท่านเมื่อไหร่คงจะยุ่งพิลึก จะเอาคุณอุ่นเธอเป็นที่พึ่งก็ไม่ได้เพราะเธอคอยแต่จะเอาใจตัวเองอยู่
อ้าว แม่พลอยมีแขกเหรอ
นี่ช้อย มารู้จักคุณเชยพี่สาวฉันซะสิ
พี่สาวแม่พลอยเองเหรอ ฉันก็นึกว่าลูกเศรษฐีที่ไหนที่แท้ก็ลูกเศรษฐีบ้านฟ้าข้างโน้นนี่เอง
ช้อยเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทฉันกินนอนด้วยกันมาตั้งแต่ยังเล็กๆคุณเชยมาเที่ยวงานในวังน่ะพักอยู่ตำหนักก๊กออโน่นแล้วแวะมาเยี่ยมฉัน
ฉันไม่นึกเลยนะคะ ว่าแม่พลอยเนี่ยจะมีพี่สาวสวยงามไม่แพ้กันเลย
ฉันน่ะก็ไม่นึกเหมือนกันว่าแม่พลอยจะมีเพื่อนที่สวยใกล้เคียงกับแม่พลอยเลยเหมือนกัน
แหม คุณเชยก็พูดอะไรไม่รู้ อย่างฉันเนี่ยเหรอคะจะไปสวยเทียบแม่พลอยเขาได้
แหมแม่ช้อยแล้วอย่างฉันล่ะจะไปสวยเทียบแม่พลอยเขาก็ไม่ได้เหมือนกันแต่แม่ช้อยเนี่ยนะก็สวยน่ารักจริงๆแม้ว่าจะบางไปสักนิดแต่ก็สมส่วน
คุณเชยก็ ยอกันไปยอกันมาแบบนี้ฉันก็เขินแย่สิคะ เอาอย่างนี้แล้วกันเอาเป็นว่าพวกเราสามคนเนี่ยสวยด้วยกันทุกคนแต่สวยคนละแบบดีไหมคะคุณเชย
แหมแม่ช้อยเนี่ยช่างถูกชะตาฉันซะจริงๆ
พลอยขา ชุดที่จะใส่คืนนี้ บ่าวรีดแล้วก็อบร่ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่พีทฮะดูซิใครมาเยี่ยมฉันถึงในวัง
ใครนะคะ
นี่จำฉันไม่ได้จริงๆเหรอพีท
จำไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ
อะไรกันพีท จำคุณเชยไม่ได้หรอกเหรอ
คนชายเหรอเจ้าค่ะอู้แม่เจ้าตายตายจริงโอ้โหโตเป็นสาวสวยออกมานี้จะให้พิษที่จำได้ยังไงแล้วเจ้าคะ โอ้ยเห็นมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยโอ้ยแม่คุณของบ่าว
พีทแก่ไปมากเหมือนกันนะ
เจ้าค่ะแก่เต็มทีแล้วล่ะเจ้าค่ะ
แหมพีทเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นชาววังไปแล้วสินะ
ก็อย่างนั้นแหละเจ้าค่ะ
เฮ้ อย่างนั้นยังไงจะเป็นหรือไม่เป็นก็ว่ามา
สันดานอย่างบ่าวนี่เป็นชาววังกับเขาไม่ได้หรอกค่ะคุณเชยคุณพลอยของบ่าวเนี่ยอยู่ในวังบ่าวก็อยู่ในวังถ้าคุณพลอยออกจากวังไปบ่าวก็ตามไปเจ้าค่ะชาตินี้ไม่ว่าคุณพลอยจะไปอยู่ที่ไหนบ่าวก็จะตามไปทุกแห่งแล้วเจ้าค่ะ
ดีจริงพิษฉันน่ะชักจะอิจฉาแม่พลอยซะแล้วสิ นี่ถ้าฉันมีใครสักคนอย่างพิษอยู่ฉันน่ะจะดีใจไม่น้อยเลยทีเดียว เอาพิษเงิน2 บาทไปซื้ออะไรเล่นไปไม่ได้เจอกันซะนาน
โอ้ยขอบคุณเจ้าค่ะ คุณพลอยขาคอยกินขนมให้ดีๆนะคะพรุ่งนี้อีพิษจะรวยใหญ่ทีเดียว
รวยอะไรกันละพิษก็อีเงินแค่2 บาท
ปะโถคุณไม่รู้อะไรเมื่อคืนนี้พิษฝันดีดีนะเจ้าค่ะฝันว่าวิ่งนกกระยางบินมาทั้งฝูงเลยค่ะเดี๋ยววันนี้ล่ะจะแทงหวยให้เต็มที่ขาเลย
แทงตัวอะไรยายพิษ
อ่ะปอกังสือสิคะคุณช้อย
เฮ้ยฝันเห็นนกกระยางทำไมแทงปอกังสือละพิษ
อ้าวนกกระยางมันกินปลาใช่ไหมเจ้าคะปลาก็ปอกังสือไงเจ้าคะไม่เห็นจะยากเลย
ฉันชักจะเลื่อมใสซะแล้วสิ คราวหน้าเนี่ยออกไปแทงอย่าลืมบอกฉันนะพิษฉันจะฝากไปแทงสักเฟืองหนึ่งเผื่อจะรวยเป็นเศรษฐีกับเขาบ้าง
ค่ะคุณช้อย
นี่ก็บ่ายแก่มากแล้ว ฉันว่าคุณเชยอยู่กินข้าวกินปลาที่ตำหนักนี้ซะเถอะและเดี๋ยวพอตอนค่ำเนี่ยจะได้ตามเสด็จไปสวนศิวาลัยด้วยกัน
แม่พลอยตั้งแต่ฉันเกิดมาก็ไม่เคยเห็นงานเลี้ยงอะไรที่จะใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้มาก่อนเลยในชีวิต แม่พลอยอยู่ในวังคงจะคุ้นเคยกับงานลักษณะอย่างนี้ซะแล้วกระมัง
ฉันน่ะเคยมางานใหญ่โตในวังแบบนี้มาก็หลายครั้งนะคุณเชย แต่ว่าไม่มีครั้งไหนเลยอ่ะที่จะใหญ่โตเท่าครั้งนี้อ่ะ
นับว่าเป็นบุญตาของฉันซะจริงๆ
นี่แต่คุณเชยรู้ไหมทุกครั้งที่มีงานที่สวนศิวาลัยแบบนี้นะพวกข้าหลวงอ่ะจะต้องเข้าเฝ้าหมอบแหนอยู่กับพื้นไม่มีจะมายืนเข้าเฝ้าแบบนี้หรอก แต่ว่างานคืนนี้ทรงโปรดให้จัดแบบฝรั่งพวกเราก็เลยต้องยืนเข้าเฝ้ากันแบบนี้ แต่ฉันว่าเมื่อยออก อยากจะหมอบเข้าเฝ้าซะเต็มประดาแล้ว
ฉันเองก็ชักจะเมื่อยขาเหมือนกันแหละแม่พลอย
แม่พลอยคุณเชย ดูซิว่าฉันเจอใครในงานด้วย
อ้าวพ่อเพิ่มมากับเขาด้วยเหมือนกันเหรอนั่นน่ะ
นั่นสิพ่อเพิ่มปกติเจอกันแต่หน้าประตูวังเท่านั้นน่ะ แล้วได้ยินมาว่าคืนนี้ไม่ทรงโปรดให้ใครเข้ามาได้นอกจากเจ้านายแล้วก็คนในวังแท้ๆเท่านั้นไม่ใช่หรอ
ฉันก็ตามเสด็จเจ้านายฉันมานั่นแหละ ทรงรับสั่งให้ฉันตามเสด็จมาด้วยก็เลยมีบุญได้มากับเขา
นี่พ่อเพิ่ม อย่าดื่มเหล้าให้มันมากนักล่ะฉันเป็นห่วง
คุณเชย มาฟ้องแม่พลอยอะไรสิท่าเนี่ย
ก็แน่ละสิจะได้ช่วยปามๆกันไว้บ้าง
จริงๆอะฉันไม่กล้าดื่มหรอก ยิ่งต่อหน้าพระพักตร์แล้วก็เจ้านายฉันด้วยเนี่ยนะยิ่งไม่กล้าใหญ่เลย รอไว้เจ้านายฉันเสด็จกลับวังก่อนฉันจะฉลองกับมหาเล็กยันสว่างไปเลย
พ่อเพิ่มอย่าให้มันถึงกับเสียงานเสียการล่ะพ่อเพิ่มอ่ะก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่เด็กๆ
ขอรับคุณแม่
แม่พลอยคุณเชยเห็นงานเต้นรำแบบฝรั่งที่นักเรียนหญิงจากโรงเรียนสุนันทาลัยปากคลองตลาดจับคู่กันเต้นรำกลางสนามกับนักเรียนชายจากโรงเรียนราชวิทยาลัยบ้านสมเด็จฟ้าข้างโน้นเมื่อตอนหัวค่ำไหมล่ะ
เห็นสิเด็กเล็กๆทั้งนั้นเลยน่าเอ็นดูออกมีอะไรเหรอแม่ช้อย
ก็ที่เมืองฝรั่งน่ะสิคนหนุ่มสาวเขาเต้นรำกันแบบนี้แหละ
ให้ช้อย ฉันไม่เชื่อหรอกช้อยเอาอะไรมาว่า เด็กเล็กๆเต้นกันก็น่ารักน่าเอ็นดูอยู่หรอก โตๆกันแล้วจะมาทำอย่างนั้นยังไงได้ ผู้ชายผู้หญิงจะให้มาจับมือกันเต้นรำฉันว่าน่าอายออกจริงไหมคุณเชย
อ้าวจริงๆนะพลอย ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ถือกันหรอก มีคนมาเล่าให้ฉันฟังว่า เขาเห็นฝรั่งกับแหม่มมาจับมือกันเต้นรำที่วังบูรพาเขาแอบดูอยู่ครู่หนึ่งก็ต้องเลิกเขาบอกว่าอายอายดูไม่ได้เลย
น่าเสียดายนะ ถ้าเป็นฉันเนี่ยนะฉันจะแอบดูให้ลูกตามันถลนออกมานอกเบ้าเลย
ก็พ่อเพิ่มเป็นผู้ชายนี่พ่อเพิ่มก็พูดออกมาอย่างนี้ได้สิ ห้ามจริง
ตายจริง นี่ ถือว่าฉันก็ยังโชคดีนะที่ไม่ได้เกิดมาเป็นแหม่มอ่ะ ถ้าฉันต้องไปจับมือเต้นกับผู้ชายนะฉันตายซะดีกว่าอีก
ฉันก็เหมือนกันแหละแม่พลอยฝรั่งเนี่ยอะไรก็ไม่รู้พี่เรนจริง
คุณเชยแม่พลอย อยู่ทางเนี้ยรู้เรื่องโต๊ะเสวยพระเจ้าอยู่หัวเมื่อตอนเสด็จลงมาไหม
มีอะไรเหรอพ่อเพิ่มเราสามคนน่ะมาไม่ทันเสด็จลงหรอกเพราะมัวแต่คุยกันซะเพลิน
ทรงมีพระราชดำรัสโปรดเกล้าให้ข้าราชบริพารที่มาในงานเลี้ยงคืนเนี้ยมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันจึงโปรดเกล้าให้มีการจับสลากที่นั่งร่วมสำรับสลากของใครตรงกับของใครก็จะได้นั่งร่วมสำรับพระราชทานเลี้ยงที่สำรับเดียวกันนั้นเลยไม่ทรงถือพระอิสริยยศสูงต่ำปรากฏว่าคุณมรน่ะเจ้าพนักงานจับสลากที่นั่งได้นั่งร่วมพระสุพรรณราชรับพระราชทานเลี้ยงเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าอยู่หัว
พระสุพรรณราชเนี่ยแปลว่าอะไรเหรอแม่พลอย
พระสุพรรณราชน่ะก็คือพระราชภาชนะสำหรับเครื่องต้นพระกระยาหารยังไงล่ะคุณเชย เพราะถือกันว่าเครื่องต้นราชูปโภคทุกอย่างนะเป็นของสูงควรค่าแก่การเคารพกราบไหว้ไม่มีผู้ใดจะใช้ได้นอกจากพระเจ้าอยู่หัวพระองค์เดียวเท่านั้น